ผลเยติ vs บอสฉลาม ผลจะเป็นยังไง ไปดู อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ อิอิ
มาขนาดนี้ อุ้ย มาจนได้ โอเคครับ แล้วตอนนี้ผมก็เจอบอสฉลามแล้วนะครับโอ้ มาเลย มาให้ตบ มาให้ตบหน่อยสิ มาให้ ตบดีบอสฉลาม มาให้ตบใช่ไหม มาให้ตบเออแรงออกเลยแรง สบายครับเออโดนไปบอสฉลาม สูสีครับสูสี สูสี บอสฉลามเหรอ บอสฉลาม เรียงองศาดีๆครับ สิบสามองศาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปาดขวายิงเพื่อหวังผลครับ สวยเรียบร้อย โคตรสุดยอด
Are you, I bet he's not recording. Are you recording, Trickshot?
เต็มเต็มหัว